สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchimอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้นักกินแซ่บๆมาฝากมาตอนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นเมนู ฉู่ฉี่ปลาทับทิมเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทับทิมเราเอาไปทอดกรอบก่อนแล้วก็ มาราดด้วยน้ำฉู่ฉี่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย รับรองได้มื้อนี้แซ่บนัว ทานง่ายอร่อยด้วย เอาก่อนจะไปลุยก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ chanchaonchim นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันครับ มาเด้อกินข้าว มาพี่น้อง มื้อนี้เลาะเนื้อออก เลาะเนื้อออกไปทอดก่อนเลย นี่ ราดด้วยน้ำฉู่ฉี่แซ่บๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บเลย นัวกะทิ นัวกะทิหอมพริกแกง หอมใบมะกรูดฉีกนี่พี่น้อง ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้า น้ำฉู่ฉี่เขา กะทิ มันๆพี่น้องเอ้ยกะทิมันๆหอมๆ กินง่ายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ผิดหวังพี่น้อง ได้ความมันนัวของกะทิ หอมพริกแกง หวานน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำปลาจักหน่อย โรยพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดฉีกหอมๆแซ่บๆพี่น้อง เป็นคนย้านก้างปลาเด้อพี่น้องเด้อไปทอดก่อน บางคนไอ้อาจจะมักกันแบบแบบสดก็ได้ แซ่บคักจวดคักพี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆนี่เองคัก เขาแล่เนื้อออกมาแล้วมาหั่นแล้วทอดนี่พี่น้องกินง่ายนี่ มักคำน้อยคำใหญ่เราก็หั่นตามนั้นล่ะ กินง่ายเลย ตักเป็นชิ้นเป็นชิ้นบ่ต้องมานั่งแคะจากกระดูก เครื่องปรุงบ่หลายแต่ว่าแซ่บพี่น้อง กะทิ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใบมะกรูดฉีก พริกตกแต่ง พริกชี้ฟ้า พริกแดงจินดาก็ได้ คันพริกแดงจินดาก็สิเผ็ดจักหน่อย ผู้ใดกิน กินนึ่ง กินต้ม กินทอด กินป่นแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เอาเมนูนี้ไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เมนูข้าวเกลี้ยงถ้วยพี่น้อง โอ้ย ย่างแซ่บย่างจวดพี่น้อง หอมนัว เนื้อปลาหวานหวานกรอบๆพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ย่างคักเลยพี่น้อง เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องสำหรับการรับชม อย่าลืมครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาตอนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย